เดี๋ยวคลิปนี้พามาเบิ่ง <laughs> จักกิโลจอน จักกิโล
หมูหักขี่ห้องพี่
บ่ย่างเข้ามาแหม กูว่า บ่แม่นดอกนกเกอ
ไกลบ่ไกล
บ่ไกลเดี๋ยวเบิ่ง
ยางประมาณชั่วโมงหนึงอะยางแต่แปดโมงมานี่เก้าโมงพอดี
ชั่วโมง กูก็ว่าบ่ไกลเติบเด้ กูละพูนกูไปค้นหาทางพุ่นมึงเกี่ยวแถวนี้บ่คันว่าทางในมึงคือบ่ย่างเข้ามา เดี๋ยวมาเบิ่งระยะทางรถเกี่ยวสัปเหร่อย่างมาวันนี้จักไรนะจัน
สามสิบ
สามสามสิบสามสิบไร่
สิบกว่า
รถใหญ่ก็ตายมามาแหละครับย่างมาบ่ได้ดอก
แล้วมองนี่กับตายแล้ว เอาเทรลเลอร์ไปไว้บ้านก่อน เดี๋ยวเอามอไซค์เอาสิไปซื้อน้ำมันน้ำ เบิ่งข้างนี่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งทางเขา <laughs> โอ้ร้อยแปดนี่ก็เต็มเติบได้เนาะนี่
โอ้เด็ เต็มมากเว้ย
รถใหญ่นี่เบิดสิทธิ์ ติดแต่แต่กงไม้ต้นนี้เลยนี่
เอา
แล้วบ่แม่นกูมาหามึงตอนนั้นบ่ที่มึงมาอัดเฟียงน่ะ
เออหมองอัดเสียงหมอง
เบิ่งระยะทาง
เกิดอัดเสียงยังมาอ่ะ
บ่อัดเฟียงเลยบ่
บ่มีหมองอัด น้ำไหลเว้ย ที่นี่น้ำไหลก็ปีกาย
ปีนี้นะ
เออ เกี่ยวหมองใดก็มีแต่น้ำดีดีดีแบบ
ดีหยัง <laughs> ตัวเดินน่ะเต็มร้อยยังตัวเดิน
เรียบร้อยแล้ว
เอาห้องอ่ะห้องอย่าเด้อตัวอย่างก็มีแล้วเด้อ
โซ่ก็เปลี่ยนใหม่แล้ว
นิ่มก็วะ
นี่นี่ดีเลยหรอ พอได้เปลี่ยนตลอดเลยว่าพี่นาก็
โอ้ยรู้เรื่องก็ซื้อว่างไหนนี่
เอาพี่นี่ก็เกี่ยวพันก็อะไรเนาะ
สีถลอกไปเลยนี่
อ่านี่มันเก่าเลย
เออ เดินทางยางเข้ามา คันบ่มีอยู่ค่านี่ยางมาได้เด้อ
มีขึ้นทะเลมาไหนเลย
เบิ่งระยะทางร้อยแปดเดินเข้ามาครับ อันนี้เช็คตอนไหนเนี่ย ศูนย์สิเขามาเช็คตอนไหนจักชั่วโมง
ประมาณสองหมื่นมั้ง
ร้อยชั่วโมงบ่
หาสิบชั่วโมงแหละ
ห้าสิบชั่วโมงแรกก็เช็คเดี๋ยวมาเปลี่ยนไฮดรอลิกเบิดคัน
เพราะว่า เปลี่ยนมันเปลี่ยนเปลี่ยนกองเป็น
ฟรีบ่
ฟรี ฟรี
ฟรีค่าแรง
พอฟรีหมดเลย
อ่ะ
ก่อน มันโตมันกัน
อันนี้ผู้ใดเกี่ยวนี่
พวก
เนี่ย โอ้ มึงต้องของในงานล่ะทำไมมึงได้สองร้อยไร่เลยบ่เนี่ย
ประมาณ
เอาปีนี้มึงได้พันไร่เลยเกิดว่ะ
กะมันได้มือละยี่สิบก็ขาดเลยล่ะเกี่ยว
อ่า ได้ประมาณพันไร่แหละ พันไร่ได้บ่อาจารย์
ได้แล้วเนาะบ่ได้
จะได้ก็ได้เนาะเกี่ยวซ้ำมึงเกี่ยวเดือนหนึ่งพุ่นเด้นี่ แต่บ่ได้พันไร่โอ้ปีนี้สัปเหร่อได้งวดสบายๆเลย เบิ่งทางครับ ท่านเลยลาก
ติดเงาแล้วมูนี่มันมาบ่ได้
โอ้รอมันเลยนะ
อืม
มึงบ่ได้บ่
ได้ลองแล้วไปไกลนี่
ยี่ สองร้อยสองเมตรเท่าไหร่แปดสิบบ่
เกือบสามเมตร
คือสอง <laughs> จะเลือนลาก
มันกับโค้งมันเบาอยู่
แต่เขาบ่ปลูกก็ได้อยู่นี่
มันหัวรถไถมันกลวยมันก็ไปตำผลก่อนมันก็มาตกนั่น
เขามาหรอบ่
ออกมาแล้ว
มื้อเช้านี่ไหม
อ๋อของพี่กายนี่เขาลองแล้ว
โอ้ บอกให้เอาล้อลอยล้าง ผ่านเลยไปใช้ได้เบิด
ตลาดเฉลยเขามากับชั่วโมงนึงเพื่อนยาอยู่ตัวงานเลย
จุ <laughs> ชั่วโมงหนึ่ง มันรู้ตัวอันนี้งานมึงบ่นี่ ฮะ
ครับทำเกี่ยวก็ได้เลยแหละ
ได้ ได้บ่นี่เออขากลับนี่สามเกี่ยวเลย ยังไม่ถึงเทรลเลอร์นะครับยังยัง
เมื่อกี้ว่าไฟยังโดนเหรอ
ทำมอไซค์คล่องๆได้นี่ เทรลเลอร์มายากกว่านี้อีกหยอดหลุมแต่ละหม่องเลย แค่เครื่องเราจอดไว้นี่
มาไปเอารถเกี่ยวมา เอาเลยเอาเลยเอาเลย เกี่ยวกับไป เกี่ยวเขาไม่ใช่นุ่ย
อ้าวหน้าบังเล่นบ่
เจ๊หน่อยเกี่ยวนั่นโอ้โห
ใส่
เนี่ยหลังฟังมัน
นั่นของบังเล่นแม่นบ่
บอกงั้นเขาเปลี่ยนมือแล้ว
เอ้าเขาก็ปลูกมันอยู่ปีไก่
ก่อน
แม่นบ่
เขาขายไป แค่กันขาย
ขายนะ มึงบ่ซื้อไว้เนี่ย
บ่ฮู้ว่าเขาขาย
อืมนี่ครับถึงแล้วครับเทรลเลอร์
มื่อนั้นติดลมอยู่นี่แหละเดี๋ยวเอารถลงมา
อีหยัง
ติดลมอยู่ข้างๆนี่
ไงรถเกี่ยวนี่นะ
ลุมพี่
โอ้ย แต่เบิ่งลูกบ่ยาวนะครับนี่
ติดลมอยู่
มึงวัดความยาวยังนี่
ความยาวเนี่ย
สิบ่สามสิบเมตรพุ่นบ่ตั้งแต่ใบมีดไปหาถ่ายนี่
จากมันไม่มีหกเมตรแล้ว
หกเมตร
จากมันนี่มันสิว่าสองเมตรตัว
สองเมตรรถไถล่ะ
รถไถกัน
ว่าบ่ขาดสิบสองเมตรเลยนี่
ประมาณนั้น
ยาวกว่าเจ็ดร้อยกูอีกเนาะ ใครอยู่เขาเป็นตู้แอร์ มาดูการวาดนะครับ สัปเหร่อจะวาดกลับรถ อย่าว่าแลนอ้อมเว้ย
ไม่มีแล้ว
กลับรถดิล่ะ เออ นี่บ้านอยู่ข้างนี่นึง พูดอะแอร์เขาทำงานเลยนะครับ ปีนี้เป็นปีของสัปเหร่อครับ น้องมันก็คิดถูกนะครับคิดถูกมันก็ได้ทั้งสองต่อ แบบมีคันหนึ่งยืนมีคันหนึ่งแบบเก็บงาน ถือว่าโอเคนะ กับการตลาดแล้วก็ connection การติดต่อ ผู้เฒ่ามักมันนะครับ ผู้เฒ่ามักมันหลาย เพราะว่า การเว้าจา มันเป็นคนกวนแต่ว่าไม่หยาบคาย เป็นคนกวนเว้ากวน แต่ว่าบ่ได้เว้าหยาบคายบ่ได้เว้าใหญ่ เว้าได้ครับทุกคนทุกเพศทุกวัยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาลากลูกอะ เอารถกลับไปเก็บบ้านในมื้อแลงสินอนเพราะว่ามื้ออื่นบ่มีงาน สามสิบไร่จะเกี่ยวสองวันครับ ฮะ
ไม่เห็นรถต่อบ่
เออ ไปครับ ไป เราก็กดดันของเราต่อไปครับ